จริยธรรมในอาชีพคอมพิวเตอร์ ความหมายของคอมพิวเตอร์ ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มาจากภาษาละตินว่า computare หมายถึง การนับหรือการคำนวณเครื่องหมายคอมพิวเตอร์ หมายถึงอุปกรณ์ที่ทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถคำนวณเปรียบเทียบการทำงานตามชุดคำสั่ง ประเภทของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป คอมพิวเตอร์แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์มือถือ แท็บเล็ตพีซี ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในด้านต่างๆ หนึ่ง งานธุรกิจ บริษัท ห้างร้าน ห้างสรรพสินค้า สอง งานวิทยาศาสตร์การแพทย์และสาธารณสุข สาม งานด้านการศึกษา สี่ งานราชการ ห้า งานคมนาคมและการสื่อสาร หก งานวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม คุณสมบัติของคอมพิวเตอร์ ได้แก่ ความเร็ว ความถูกต้องแม่นยำ ความน่าเชื่อถือ การเก็บข้อมูลได้มาก และความเป็นอัตโนมัติ งานอาชีพคอมพิวเตอร์ หนึ่ง งานบริการสารสนเทศ สอง งานด้านฮาร์ดแวร์ สาม งานบริการด้านซอฟต์แวร์ สี่ งานบริการเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรด้านคอมพิวเตอร์ จริยธรรมในอาชีพคอมพิวเตอร์ จริยธรรมหมายถึง ความประพฤติหรือพฤติกรรมที่ควรปฏิบัติ การควบคุมให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์มีจริยธรรมในการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในการสื่อสารมีความรวดเร็ว มนุษย์จึงหันมาใช้มากขึ้น กฎข้อบังคับทางศีลธรรมทั่วไป หนึ่ง ทำประโยชน์ให้สังคมและความสุขของมนุษย์ สอง ไม่ทำอันตรายแก่ผู้อื่น สาม ซื่อสัตย์และไว้วางใจได้ สี่ ยุติธรรม เป็นการกระทำที่ไม่แบ่งแยกกีดกัน ห้า ให้เกียรติสิทธิในทรัพย์สิน หก ให้เกียรติแก่ทรัพย์สินทางปัญญา เจ็ด ควรเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น แปด ให้เกียรติในการรักษาความลับ
ความรับผิดชอบในวิชาชีพ หนึ่ง มุ่งมั่นเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ สอง ได้มาและรักษาไว้ซึ่งความเชี่ยวชาญแห่งวิชาชีพ สาม เคารพกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สี่ ยอมรับและให้มีการสอบทานทางวิชาชีพ ห้า ให้ความเห็นประเมินระบบคอมพิวเตอร์ หก รักษาสัญญาข้อตกลง และรับผิดชอบสิ่งที่ได้รับมอบหมาย เจ็ด ปรับปรุงความเข้าใจของสาธารณชนต่อคอมพิวเตอร์และผลสืบเนื่อง แปด เข้าถึงทรัพยากรคอมพิวเตอร์และสื่อสารเฉพาะอำนาจที่ได้รับมอบหมาย จริยธรรมในการใช้อีเมลและเว็บบอร์ด หนึ่ง ไม่ใช้ในการเสนอขายสินค้าหรือการโฆษณา สอง มีสติในการกล่าวถึงเรื่องราว สาม หลีกเลี่ยงการโต้แย้งคิดก่อนเขียน สี่ ไม่ส่งข่าวสารที่เป็นการกล่าวร้ายหลอกลวงหยาบคาย ห้า ไม่ส่งต่อจดหมายลูกโซ่หรือเมลขยะ หก ระมัดระวังในการใช้คำ เจ็ด ก่อนส่งเมลควรตรวจทานรายละเอียด แปด ตรวจรายชื่อผู้รับก่อนส่ง บัญญัติสิบประการของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ หนึ่ง ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายผู้อื่น สอง ไม่รบกวนงานคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น สาม ไม่แอบดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น สี่ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการลักขโมย ห้า ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเป็นพยานเท็จ
หก ไม่ใช้หรือทำสำเนาซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้ซื้อ เจ็ด ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต แปด ไม่ละเมิดสิทธิทางปัญญา เก้า คำนึงถึงผลต่อเนื่องทางสังคมของโปรแกรมที่เขียน สิบ ใช้คอมพิวเตอร์อย่างผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพ